โอ้ โอ้ย โอ้ ห่วย ล้อหน้าจนยกเว้ย
รอบนี้เพิ่นคือสิบ่แข่ง
โอ้โห เขาเห็นฮูปบักเวทเขียวๆ นี่ทักไป เขาบอกเฟซเลย โอ้
จังบักสัง
โอ้ ว่าไงว่ามัน จะมาเป็นใบ ของใหม่ 6 มิลพอดี
เยี่ยมหาไว้คือเก่าอะ
<laughs> เอา ติงบ่ครับคลิปนี้พี่น้องเอ้ย ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ติงบ่ติง บ่ติงก็ติง เอา พากให้แล้วล่ะ ต้องพากให้เขาได้ เพราะว่าไมค์เขาบ่ดี เอา โยม โยมพาเอา โยม เออ พาเอาเวทเขียวเฮ็ดดีจังบักสางห้วยของเขาสิว่าเอาบ่ได้ ผิดตำรามัน
ก็อยู่แล้ว
จังหวะนี้ว่าจังไหนเกาะ <laughs> จอจริงน้อง กระแทกหางฟงดงๆ แล้วโงยบึ้ม
มันก็โพด โพดน้อยนี่แหละก็ใบผานใบหนึ่ง 2,000 กว่าบาท แจ๋ว
ค่าเอาโพนลง 1,500 มากันนี่
มันบ่ฮ้อน
<laughs> เอารถมาตั้งไว้คือเก่าแล้ว
โอ้ย
บ่ทายให้ก็อีเกียดครับขอโทษได้ดี อ้าวไอ้หนุ่มเวทเขียวครับบักล้อเขียวลงแล้วครับผม
เนี่ยมาเนี่ยมาให้จอบเบิ้งใบผานนี่นี่
พ่อภาคไว้พันมานี่มันเป็นยังไง
พอแล้ว
มือสาวเมื่อเด้อโอ้โหอยู่
บอกของน้องมาแล้ว
โอ้โหสินาสิไทยสักวันจะเอาใหม่หรอก
เอา ใส่ยังก็ใส่มือนี่บ่นี่
โอ้สอบถามเลยพี่น้อง โอ้แต่งานแรกนี่นะครับ
ถือว่ากันนะอาจารย์
ยกในเบิ่งนี่
มือเป็นตะคิวมือเป็นตะคิว
เอ้า
เบิ้งเนี่ยนี่มือเก่งไปเลย
ว่ามันลูกปืนแตกบ่มันคือเป็นเนี่ย
ฮะ
ลูกปืนฝานแตกว่าจัก
บุ้ย
โอ้พี่น้องมาบินก็จักแนวไรสูแพ้ตัวเดียวก็บ่ได้
ไม่อย่าเบาเสียงดัง
ไปเอานี่จักใบไหนผมก็บ่
ใบยังก็บอกว่าเองใส่ไปยังอยู่
ตากวงว่า
มาแหละ
เต้าไม่
มาไล่
ใบละจักบาทนี่
เอาไปเขาบอกไปพี่นะครับ
ใบละจักบาท
ไปละ2,500 2,600
โอ้
เฮ็ดงานได้5,000ตัวก็เหลืออยู่ตัว
ยาวพอดี อยู่น้ำมันไปละ2,000
เจ้าเหลือ500
เอาตัวไปตรงนี้ตัว
แม่
<laughs> ก็ถือว่าจ้างหมู่เขาเล่นน้ำ
เจ๋งเลยพี่น้องโอ้ยใบใหม่ๆนะครับ
เอาห้องก็ใส่แล้วก็มาบูนี่บ่อยังนี่ ได้ลงดินแล้วบ่
เขี่ยมให้ได้เขาเขี่ยมให้ใบเก่าอยู่หันก็เป็นแนวนี้เด้อ อันนี้ใบใหม่นี่
แต่ถ้าของเราเงื่อนคือดีอยู่สั่น
มันคนละหมา
โอ้รถอีแตกรถอีแตกโอ้ย
ไป โอ้ยตกใจหมด
เบียร์ไปขึ้นได้
โอ้
เรื่องเอาอาจารย์
ย
6 มิลก็ไม่อยู่ว่าซั่นบ่
เป็นโกตาอีดีพี่น้อง
ออกไปเลยอาจารย์
หมุนหมุนแน่หมุนแน่จ้า พ่อใหญ่เถอะเบิ่งนี่ โอ้ยบิดปานหำขึ้นบันได
มันโนแมนมันขายใบจัก ใบจักมันอ่างเนี่ย มันเป็นใบจักอัตโนมัติ เอาอยู่
โอ้ แม่นแม่นแม่นแบบว่าเฮาใส่ไปเนี่ยมันสิเป็นใบจักเองอะนะ
โอ้ยมันเป็นใบจักโดยกำเนิดแต่ว่าแรกๆมันเทียดออกแบบมานี่พอไถไปไถมามันเป็นใบจักเอง
เออ
โอ้บ่ต้องเปลี่ยนหรอก
บาดนี้มันย่ามไปถึงหากไม้มันไปถึงมองบักมันก็สิเวียนออกเด้
เนี่ย
โอ้ยไปอันนี้สิไปอีหยังมันของเขามันดีปะนี่ตัวนี้
แล้ว
ถ้าผู้ใดมียี่ห้อทนๆก็แนะนำเพิ่นเลยนะครับผม
รับศาสตร์
ที่กล้วยกันตาย
ห้วย คันขับเนี่ยหมอกระทะนรกเขาบ่อยู่ <laughs> เอามา